อย่าประเมินความสำคัญของการเดินทางหาประสบการณ์ที่ต่ำเกินไป บางครั้งชีวิตก็อาจจะได้ใช้ประสบการณ์จากการเดินทางไม่มากก็น้อย พวกเราเริ่มต้นการเดินทางที่สถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์ เพื่อที่จะไปดอยขุนตาล เราจองรถไฟชั้น 3 ในรอบเวลาบ่าย 2 กำหนดการถึงตามตารางที่แจ้ง คือตี 3 รวมๆแล้วใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 12 ชั่วโมง เหตุผลที่พวกเราเลือกนั่งรถไฟชั้น 3 มายังดอยขุนตาลในครั้งนี้ ก็เพื่ออยากลองทำในสิ่งใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำ อยากรู้ว่าการที่ต้องใช้ชีวิตในรถไฟ ที่ไม่มีแอร์ มีเพียงพัดลมและลมจากธรรมชาติเป็นเวลา 12 ชั่วโมงนั้นเป็นยังไง คำตอบก็ออกมาในรูปแบบของความสนุก และก็ตื่นเต้น ที่ต้องแลกมาด้วยความเหนื่อย แต่อย่างน้อย มันก็สอนอะไรหลายๆอย่าง ให้เราได้เรียนรู้ เรื่องความอดทน ในการทำอะไรบางอย่าง ที่ต้องใช้เวลานานๆเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิต รถไฟเดินทางมาถึงสถานีขุนตาล ในช่วงเวลาตี 3 มีแค่พวกเรา3คน แล้วก็น้องอีก1คนที่เดินทางมาคนเดียว แต่คิดว่าน่าจะไปดอยขุนตาลเหมือนกัน เพราะเห็นถามกับทางเจ้าหน้าที่ ว่าเปิดให้ขึ้นได้กี่โมง ในระหว่างที่รอฟ้าสว่าง ก็นอนพักเอาแรงกันก่อน ที่จะเดินขึ้นในตอนเช้า บรรยากาศเงียบสงบที่ไม่ค่อยได้เจอแบบนี้สักเท่าไหร่ในชีวิต
มีไม้เนาะ ไม้ตัวนี้
เมื่อฟ้าเริ่มสว่าง ก็ได้เวลาที่จะต้องไปเก็บภาพบรรยากาศกับอุโมงค์ขุนตาล หรือที่เรียกกันเป็นภาษาปากว่าถ้ำขุนตาล เริ่มก่อสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2540 สร้างเสร็จในปีพ.ศ. 2461 ใช้ระยะเวลาในการสร้างทั้งหมด 11 ปี ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล บนทางรถไฟสายเหนือ ระหว่างสถานีแม่ตาลน้อย อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง และสถานีขุนตาล อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน มีความยาวอุโมงค์ 1,352 เมตร บริเวณปากถ้ำมีศาลเจ้าพ่อขุนตาล และด้านซ้ายมือของอุโมงค์มีบันไดเล็กๆ เพื่อเป็นทางเดินเท้าไปสู่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล นับว่าเป็นอุโมงค์ที่มีเรื่องราวให้คนรุ่นหลังอย่างพวกเราได้เรียนรู้ถึงความเก่งของคนในอดีตได้เป็นอย่างดี
เปลี่ยนรองเท้า
เมื่อเก็บภาพชมบรรยากาศต่างๆในช่วงเช้าของสถานีเสร็จ ก็ได้เวลาที่ต้องเดินขึ้นไปยังอุทยาน ระยะทางจากสถานีรถไฟไปยังอุทยาน 1.3 กิโลเมตร
ไปด้วยกันหมดเลยนะ
ใช้เวลาเดินประมาณ
ทหารบกครับ
40 นาทีนิดๆ ก็จะถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล ในระหว่างทางก็ได้เจอมิตรภาพใหม่ๆ ก็คือน้องคนที่ลงรถไฟพร้อมเรา เลยเดินไปพร้อมกันจนถึงอุทยาน อยู่ๆ บทสนทนาก็เริ่มต้นขึ้น ในช่วงเวลาเพียงสั้นๆ ก็สามารถทำให้คนแปลกหน้าที่มีจุดหมายเดียวกัน เป็นเพื่อนกันโดยอัตโนมัติ
ตอบจานพอไม่กล้าเดิน
หลังจากที่พวกเราเดินมาถึงทางเข้าอุทยาน ก็ติดต่อพื้นที่สำหรับกางเต็นท์ เป้าหมายของเราในค่ำคืนนี้ก็คือจุดยุทธศาสตร์ที่ 2 หรือที่เรียกกันสั้นๆว่าย2 ในระหว่างที่คุยกัน เรื่องระยะทางที่จะเดินจากที่ทำการอุทยาน ไปยังด่านชมวิว ระยะทาง 1.6 กิโลเมตร น้องที่เดินมาด้วยกัน ก็ได้แยกเดินไปอีกทาง ตอนแรกนึกว่าน้องเขาจะกางเต็นท์ที่ลานชมดาว แต่สักพักก็เห็นน้องเดินมา เราก็เลยชวนน้องเดินขึ้นไปด้วยกัน เส้นทางที่นี่ค่อนข้างที่จะเดินง่าย แต่พวกเราก็พักบ่อยอยู่เหมือนกัน เพราะยังไม่ได้กินข้าวเช้ากันมาสักคน แต่ก็ยังดีที่อย่างน้อยพี่ใหญ่ที่สุดในทีมเรา เตรียมขนมปังขึ้นมาประทังชีวิตในระหว่างทาง
เดี๋ยวมันเขียน ต่อไปเพื่อนว่า ไป ไปดิ ชัวร์
พอเดินมาถึงด่านชมวิว ความเหนื่อยที่สะสมมาตลอดระยะทาง 3 กิโลเมตร ตั้งแต่สถานีรถไฟ ได้เห็นวิวสวยๆของภูเขา มันช่วยให้เราหายเหนื่อยได้ ก่อนจะถึงหน้าด่าน จะมีร้านค้าสวัสดิการของอุทยาน ให้เราได้แวะพักกินข้าว ซื้อของเตรียมขึ้นไปไว้กินข้างบน เดินอีกไม่ไกลเท่าไหร่ ก็จะถึงหน้าด่าน จุดนี้จะเป็นจุดมัดจำขยะ และเป็นจุดสตาร์ทจากย.1 ถึงย.4 ระยะทางจากย.1 ถึงย.2 ลานกางเต็นท์ของเราในคืนนี้คือ 1.2 กิโลเมตร ในที่สุดก็เดินมาถึงย.2 แต่ก่อนจะถึงก็เล่นเอาหอบเหมือนกัน ขึ้นมาถึงเป็นกลุ่มแรก แต่คิดว่านักท่องเที่ยวก็คงจะไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะเราไม่ได้มาในช่วงที่เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ นั่งพักจนหายเหนื่อย ก็ได้เวลาที่จะต้องกางเต็นท์เพื่อที่จะเตรียมตัวไปดูพระอาทิตย์ตกในช่วงเย็น ตอนนี้เป็นเวลาเดียวที่เรามี แต่พออดีตผ่านไป มันก็ไม่มีอยู่จริง ไม่ว่าเราจะสร้างขึ้นใหม่ ในจะอีกกี่ครั้งก็ตาม ส่วนอนาคตก็ยังมาไม่ถึง แต่เราก็เอาแต่พาตัวเองไปอยู่จุดนั้นอยู่ดี อนาคตมาในรูปแบบของปัจจุบัน โดยที่บางคนไม่ได้สังเกต ไม่มีอะไรมีคุณค่ามากกว่าปัจจุบันอีกแล้ว เพราะเราไม่อาจเอากลับมาได้อีก อาจจะสร้างภาพความทรงจำให้หวนรำลึกได้ แต่เราไม่สามารถพบเจอทางกายภาพได้อีกต่อไป ช่วงบ่ายๆ หลังจากที่เราพักกันจนเต็มอิ่ม ก็ได้เวลาที่จะต้องเดินลงไปดูพระอาทิตย์ตกที่อยู่ข้างล่างก่อนถึงลานกางเต็นท์ อยู่ๆน้องที่เดินมากับเรา ก็อยากลงไปซื้อของกินที่ร้านค้าข้างล่าง ระยะทางประมาณ 1.5 กิโลเมตร
โอ้เอาน้ำมาด้วยเลยเหรอ
น้องเป็นคนที่เดินเก่งมาก น่าจะเก่งกว่าพวกเราทั้ง3คนด้วยซ้ำ
น้ำเก็บของอะไรแล้ว ผมเดินไม่ถึงอดี
ความไวเป็นของปีศาจ
สุดจัดว่ะ
พระอาทิตย์ที่กำลังจะลาลับขอบฟ้า ก็คงเป็นเหมือนสัญลักษณ์ให้เราได้หยุดพัก เพื่อที่จะเตรียมตัวพบเจอเรื่องใหม่ๆในวันต่อไป
คืออะไร ที่มันสะท้อนในกล้องตอนแรก
บรรยากาศยอสองในตอนกลางคืนค่อนข้างที่จะเงียบสงบ ยิ่งในวันที่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ เสียงจากธรรมชาติก็จะชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม
ก็ส่องออกไปไม่มีลายน้ำเห็นไหมเห็นคำว่าไม่มีลายน้ำอ่ะ
วันนี้จันเนียมันอั้นต้มน้ำหน่อย
เสียงนาฬิกาปลุก ดังขึ้นในช่วงเวลาตี 3เป็นสัญญาณให้เราทั้ง4คนต้องตื่นจากความฝันชั่วขณะ เพื่อพบเจอความจริงที่อยู่ตรงหน้า พวกเราต้องเดินไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ยอ4ซึ่งมีระยะทางจากจุดกลางเต็นท์4 กิโลเมตร นับว่าเป็นการเดินป่าฝ่าความมืดมิด มีเพียงแสงจากไฟฉาย กับใจที่อยากไปให้ทันแสงแรกของวัน จึงเป็นการเดินที่มีระยะเวลา มาเป็นตัวผลักดันให้เราเอาชนะความกลัว ความเหนื่อยล้าในครั้งนี้ เมื่อพูดถึงความกลัว มันก็คงเป็นกลไก ที่ช่วยให้หลีกเลี่ยงภัยต่อร่างกายหรือความตาย เราก็มักใช้เพื่อความสบายใจ พูดง่ายๆก็คือ เพื่อหลีกเลี่ยงความท้าทายนั่นเอง เมื่อใช้ในทางที่ผิด ก็ลงเอยด้วยการขัดขวางความก้าวหน้า และกีดกันไม่ให้เราพยายามสุดความสามารถ ความกลัว ปล่อยให้เราใช้ชีวิตระดับปานกลาง เพราะมันบังคับให้เราหนีจากความเป็นไปได้ มากกว่าจะพาหนีไปจากสิ่งที่เป็นภัยอย่างแท้จริง
อุ้ยอย่างจับ
โอ้สวยเนาะ
ใช่ครับ
คุ้มนะ
สิ่งที่หาไม่เจอก็ยังเป็นพระจันทร์เหมือนเดิม
หาไม่เจอว่าเธอไม่มี
กินบนนี้ไหมครับ
ต้มได้ ก็ถูกแล้วไง
ใช่วะ
นี่มันคืออะไร ลงไหมมันลงไหมล่ะ เสียบลงเนี้ย นั่นแหละ
จานคอผมก็เก่งนี่หว่าจาน
ไม่มีการเดินทางสองสายที่เหมือนกัน คุณอยู่บนเส้นทางของตัวเอง เราทุกคนต่างก็ดำเนินชีวิต ไปตามจังหวะของตัวเอง และไปถึงจุดต่างกัน ณ เวลาต่างกัน คนอื่นอาจไปถึงจุดที่น่าสนใจที่สุด ในการแสดงของเขาแล้ว ส่วนคุณก็ยังเตรียมการแสดงของตัวเองอยู่หลังฉาก แต่นั่นไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่มีโอกาสไปยืนบนเวทีและเจอจรัสสักหน่อย
อุ้ยเปียกน้ำเลย
ไม่รู้ว่าพระอาทิตย์มันอยู่ตรงไหน
อุ้ย หันไปปุ๊บ
ตอนแรกแม่งโดนมือเลยถ่ายกันแต่อันเนี้ยผมว่าได้อยู่แต่แบบมันขึ้นมาแบบ
แล้วเจอกันใหม่ในการเดินทางครั้งต่อไป